ดูรวมๆสถานการณ์ตอนนี้ในภาคใต้ก็คลี่คลายแล้วก็เข้าสู่ภาวะปกติ
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายหมู่บ้านของตำบลท่าข้ามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับที่ชาวบ้านนั้นยังต้องเผชิญกับน้ำท่วมขังสูงตอนนี้โหชาวบ้านสมาชิกในครอบครัวเครียดล้มป่วยเลยนะฮะเพราะว่า
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เครียดกับการสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามจากรายงานของคุณเพลินพิชชูเสนกันครับ
อุราวันสุธีราชค่อยๆพยุงร่างของนายเล็กสะทองแอนผู้เป็นบิดาวัย 70 ปีให้ลุกขึ้นนั่งเพื่อผ่อนคลายกิริยาบถโดยอุราวันเล่าว่าบิดานั้นไม่ยอมรับประทานอาหารและพูดคุยกับสมาชิกในบ้านมานานแรมเดือนเนื่องจากมีภาวะความเครียดสะสมจากน้ำที่เอ่อเข้าท่วมบ้านที่อยู่อาศัยทำให้ทรัพย์สินพังเสียหายต้องอพยพไปใช้ชีวิตบนแพลอยน้ำเป็นเวลาร่วม 2 เดือนซ้ำร้ายยังล้มป่วยด้วยอาการปอดติดเชื้อเพิ่มเติมทำให้ร่างกายที่ป่วยเป็นโรคอัมพฤกษ์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วยิ่งอ่อนแอมากยิ่งขึ้น
ฝนตกแล้วก็น้ำก็ขึ้นเรื่อยๆถึงก็ พอก็แกคิดมาก็ค่ะถึงก็ไม่บาย ต้องส่งโรงพยาบาลค่ะ
มี สภาพจิตดีขึ้นบ้างอย่างคุยกับพอ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะคือว่าตอนนั้นที่ว่า ฝนตกแล้วก็น้ำขึ้นเยอะคือพอไม่แรงเลยค่ะ บอกพอว่าไม่ต้องคิดมากนะ เราจะสู้ไปด้วยกัน
กับสิ้นข้องในบ้านเราเป็นไงบ้างที่ให้เยอะไหมคะตอนนั้น
ก็ เป็นบางส่วนนะคะ อันไหนที่เก็บทันก็เก็บ อันไหนเก็บไม่ทันก็ลอยน้ำ
เช่นเดียวกันกับครอบครัวของนางจิรภามากน้อยผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่หมู่ที่ 7 บ้านท่าข้ามที่ต้องเจียดเงินเท่าที่พอมีพาสามีที่ป่วยด้วยโรคอัมพฤกษ์และสายตามองไม่เห็นไปเช่าบ้านนอกหมู่บ้านนานถึง 2 เดือนเนื่องจากบ้านนั้นระดับน้ำท่วมสูงร่วม 2 เมตรโดยวันนี้เธอตัดสินใจพาสามีย้ายกลับเข้ามาอาศัยที่บ้านเป็นวันแรกแม้ว่าถนนทางเข้าหมู่บ้านหลายจุดระดับน้ำจะยังคงท่วมสูงรวมถึงรอบๆบริเวณบ้านที่น้ำยังคงท่วมขังเป็นบริเวณกว้าง นักกว่านี้พอพันธุ์มั่งพอเครียดนักกว่าเดิมไหมอะค่ะ
เก็บมั่งลูกไปโรงเรียนทุกคน
เครียดขึ้นมั่งยังนี่น้ำลดลง
ครับ
ดีขึ้นนะ
ครับ
ช่วงน้ำท่วมช่วงนั้นน้ำมาไวมากออกไปอยู่บ้านเช้าข้างนอกอะคะ
ครับ
ทีนี้กลับเข้ามาอยู่บ้านกี่วันแล้วคะนี่
นี่เพิ่งมาเสร็จแต่เช้า
เพิ่งมาเลยแต่เช้านะ น้ำที่ท่วมขังยาวนานร่วม 2 เดือนในพื้นที่บ้านท่าข้ามอำเภอพุนพินแห่งนี้ค่ะนอกจากจะสร้างความเครียดให้กับผู้ประสบอุทกภัยจนถึงขั้นล้มหมอนนอนเสือแล้วนะคะปาล์มน้ำมันซึ่งถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจหลักและเป็นรายได้หลักของชาวบ้านที่นี่ค่ะณขณะนี้เองต้นเล็กๆก็กำลังเริ่มยืนต้นตายค่ะและคาดกันว่าหากน้ำยังคงท่วมขังแบบนี้ต่อไปอีกนานนับเดือนจะทำให้ปาล์มน้ำมันที่มีนับหมื่นไร่นั้นเสียหายมากยิ่งขึ้นค่ะ
ต้นพวกนี้นี่มีโอกาสฟื้นไหมคะพี่
ไม่มีโอกาสฟื้นค่ะ มีแต่ตายอย่างเดียวเลยค่ะ
และอย่างต้นที่เราเห็นอยู่พวกนี้นะคะที่เป็นต้นโตหน่อย
ก็ยัง 50-50อะค่ะ ก็ถ้าว่าที่สูงขึ้นไปอีกนิดนึงก็โอกาสที่เขาจะรอดก็ยังมีค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่มีโอกาสแล้ว
ไม่มีแล้วอย่างของพี่เองเนี่ยค่ะเสียหายเยอะไหมคะปาล์ม
ค่ะ ก็เยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นปาล์มที่ปลูกขึ้นมาแค่ 3-4 ปีเองค่ะ มันก็ยังอยู่ในระดับนี้เหมือนกันปริมาณต้นก็จะอยู่ในระดับนี้ค่ะ
ค่ะ แสดงว่าถ้าเกิด3-4 ปีโอกาสจะรอดไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ ถ้าเกิดว่ายังแช่แล้วก็ท่วมขังอยู่อย่างนี้นะคะ
อย่างไรก็ตามความเดือดร้อนจากน้ำท่วมขังบ้านเรือนและสวนปาล์มน้ำมันราว 10,000 ไร่ในพื้นที่ตำบลท่าข้ามที่เกิดขึ้นนี้นายประดิษฐ์ทองจันทร์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามให้ข้อมูลว่าจะเป็นสิ่งที่ชาวบ้านที่นี่ต้องเผชิญต่อไปอีกนานนับเดือนโดยเฉพาะบ้านที่อยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำตาปีกว่า100หลังคาเรือนทั้งนี้อาจเป็นผลมาจากความเปลี่ยนแปลงของสภาพแม่น้ำตาปีที่มองว่ามีความตื้นเขินขึ้นจากการทับถมกันของทรายทำให้เป็นอุปสรรคต่อการระบายน้ำเพลินพิษชูเสนสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน